พี่น้อง เมื่อคืนเนี่ยข้อยเลยอดตาหลับอดตานอนพี่น้องเอ้ย ติดตามไลฟ์สด เบิ่งเขาเจ้าไลฟ์สดงานวันเกิดลูกชายต้าวหยองพี่น้อง เพื่อสิได้หลับได้นอน เพื่อมานั่งเฮ็ดฮงเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย ตี 3 ตี 4 คำเมืองตาสิเป็นหมีแพนด้าแล้วจ้า ติดตามเบิ่งไลฟ์สดพ่อเอ๊ะพี่น้องเอ้ย ออนซอนยังว่า มีแต่คนฮักคนแพง ต้าวหยองก็ดี พวงมาลงพวงมาลัยก็ โอ้ย อันแม่นโพดแม่นโพเนาะ เฮ็ดบุญมาย้อนอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละเขาเจ้าว่าอยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาพี่น้อง คนสิดังซ่อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้แหละเขาว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แข่งบุญวาสนาเนี่ยมันแข่งกันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ละ แม่นแล้ว ข้อยเชื่อแล้วพี่น้อง <laughs> ข้อยเชื่อแล้ว โพดโพ อันพี่น้องประสานเอฟซงเอฟซี พากันฮักพากันแพงมื้อนี้กว่า พวงมาลงน้ำจงน้ำใจ เพราะว่าจนว่าคอสิหัก อันลูกชายข้อยก็ดีพี่น้องเอ้ย เกิดมากับกองเงินกองทองจ้า เอามารีวิวลูกชายส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย งานวันเกิดลูกชายก็สะออนออนซอนนะว่า บ่ได้ไปร่วมกัน เห็นอันในไลฟ์สงไลฟ์สดกันอิ่มเอมค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มมกอิ่มใจ ดีใจแทนลูกชายจ้า เอาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ละค่ะ มาอัปดงอัปเดต มารีวงรีวิวให้ฟังส่ำนี้ละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า